ทุกคน ceo ก็ยังจะจะบอกชนเล่มน้ำมันหมด เดี๋ยวนะ น้ำมันหมดแล้วล่าสุดว่าเป็นนะ Sekarang adik pergi beli apa tu merah itu sana.
เดี๋ยวหมด
Oh, ambil apa? เนี่ยทุกคนน้ำมันหมดไปไม่ได้ Mari habis-habis pak pang pang dadu pula tu. หนึ่งสองสาม นี่วิadik yang ไปซื้อแป๊บหนึ่ง adik ไปซื้อแป๊บหนึ่งนะ เนี่ย
น้ำมันหมด
น้ำมันหมด เออโอเค ทุกคนเวลาไปไปกันนะไปไป เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูรู้สึกว่าน้ำมันหมดนะ
Mantau
มาบางตาว่า นี่ Pakai lubang hiai nak apa? เดี๋ยวนะ
Terbuka.
เดี๋ยว ได้ไหมอ๋อ
ดูดูนี้ก่อน
ได้เนอะเอาละ
จอ
ไปไปจอดตรงนู้นก็ได้ให้พ้นก่อน โอเคไปค่ะขณะตอนเลาะแล้วล่าสุด <laughs> น้ำมันหมด มาแค่บางตาว่าเอง โอ้ย ceo ก็อย่าจ้าโจ อ่ะ เข้าฝั่งนี้ อ่ะมา
นี่หักขวาสุดเลย ขวางทาง
มาเนอะโอเค ได้ เดี๋ยวรอน้ำมันก่อน โอเคขอบคุณค่ะ เนี่ยให้เขาไปซื้อ มา น้ำมันหมดแล้วล่าสุด ซี อี โอ ก็อย่าจ้าโจ
เอ้ยน้ำมันข้างนอกนี่ เต็ม
มีไหมครับ
Betul.
อ๋อลองสตาร์ทดูครับ
ยกค้างกูเอ้น้ำมันละกะกูเอ้ โอเค adik adik ติดตามกันยังไหม Ha siap. Eh, jangan jerit lah. Ke gapo? Adik ติดตามกายาไหมติดตามกายาดอก Mai mana lagi ni?
Mai beli.
Tengok lu. Mai mai beli di Market. Eh, tengok ah.
Tak buat apa je.
Mana eh, mana cari be?
Aku tak tahu.
ติดตามดอกติดตาม Jangok ค่ะ สาวสาวแซ่บจ้า Mai mana ni?
Saya jumpa gawe.
โอ้ยกินจะปักแกเวเลิศแม่
Dok li mai beli mai, mai sudah beli air.
อ่า sudah beli air ติดตามค่ะทุกคนนี่กำลังติดตามจ้านี่ยังไงนี่ ผ่านจ้ะโอเคมา Adik Kak Ya wak konten deh kalau pergi tegur Kak Ya, Kak Ya nak wisana adik tegur nah.
Ya.
Ya nak tegur saja Kak Ya. Nahong kok tu. Shan duduk atas soalnya sedung Allah.
Saya tak ada pun tadi.
Ha, Kak Ya. Mojo dak kata Kak Ya jaja. Sejak kali ni kok tu. Ah, lah basah kena air goning. Adik, dia Kak Ya hai sekap. Adik มีสิวใช่ไหม Ambil sabun jawak ดีกว่า เดี๋ยว Kak Ya ให้sabun jawak ไปก้อนหนึ่งนะ adik นี่ Adik เอาไปใช้สบู่นี้ adik pakai ทุกครั้ง kalau dah pagi, tengah hari, petang, malam, tengah malam, nak tidur, bangun tidur, pakai yo lakon nah.
Ya.
<laughs> ล้างหน้าปกติดูดเด็กล้างหน้าปกติปากกาครีมกับปกติเด็กปากกาได้กายาวีหนึ่งก้อนปกติอายุsatu lima puluh sembilan tapi bila adik tegur ayah kaya วีต่อก่อนนะ
Ya, ayo.
โอเค
Terima kasih.
อ่ะ
Kasih.
ทุกคนตอนนี้มีโปรอยู่ใครอยากได้นะคะ ทุกคนเอาไปเลยนะคะเดี๋ยวกายาเปิดโปรเซตสิวดีกว่าสำหรับใครที่อยากได้เซตสิวนะคะ พิมพ์ว่ารับเซตสิวมาได้เลย ก็คือได้สบู่สิวหนึ่งก้อน แล้วก็น้ำตบหนึ่งหลอดนะคะ ที่รักนี่จะได้สองอย่างนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีจ่ายหน้าบ้านได้เลย พิมพ์ว่ารับเซตสิวมาได้เลยจ้า <laughs> อ่ะ adik adik ติดตามกายาไหมหรือว่าเครื่องเดียวกัน
Tak dia ni tak tak habis.
Adik มีสิวไหม Adik นะเพราะไม่ค่อยมีสิวนะ
Tak habis ใส่กับเซรั่ม Aku akan nasib gua tu habis ini aku banyak.
มีสิวไหม อ่ะโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ยาให้ adik เขาด้วยก้อนหนึ่งอ่ะอาเมนะ
Ya, makasih.
ปาตุปากาวาโซเบโนก็อยากกายา ติรีวิวได้นะ
Ya, terima kasih hak ni kita tengok ni.
คะ
Ya, makasih.
รีวิวได้หน้าเพจ Makasih นะ แล้วเจอกัน temu bila tegur tik lah
Ya. Ya. Ya.
Molek dah tegur bek ni tapi bila-bila tegur bek manis sikit pom. Kak Ayah kata.
Ya.
Kak Ayah.
Oh, nak tegur
ฉันนี่แบบ oh my god เลิศค่ะลูกฉันเลิศมากตะโกแบบสะบัด Makasih นะ Jumpa bila bila tegur นะ
Ya. Ya.
โอเคไปค่ะ
Ya.
ไปกันเลยทุกคนเดี๋ยวกายามาอ่านรีวิวฮ่อแบบกระจุกอายาไปอ่ะตกใจหมดเลยมาเดี๋ยวกายาอ่านรีวิวนะคะ ที่รักจะบอกว่ารีวิวกายาเยอะมากๆกายาเนาะยาkataแบบกายาtak ada jual lemah hitam กายา jual lemah biru ya โอเค ได้จ้าปากิ tengok นะปรากฏไลน์banyak โอเค Makasih ค่ะ นี่กายาจะอ่านรีวิวนะทุกคนรีวิวdepanเพจ depan จุดๆๆ depan rumah biru Kak Ayah maaf นะ kalau salah itu เนี่ย yo ni goyak kata nak ayah baca waktu Kak Ayah kau naik dalam dalam ข้อความตึงแบบtuนะ ใช้เซตสิวยูใช้ดีมากค่ะ สั่งเพิ่มหลายชุดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะก้าพลอยประพัฒนะคะ Terima kasih นะคะ ใครที่อยากได้เซตสิวพิมพ์ว่ารับเซตสิวมาได้เลยรีวิวฉ่ำๆรีวิวแน่นๆ ก็แบรนด์LANYA Cosmetics ค่ะ พิมพ์ว่ารับเซตสิวมาได้เลย bye ไป jajo กันต่อ เมื่อกี้โชเล่ mampus เดี๋ยวมาดูกันว่าโชเล่ของเราจะ hidup ไหมซาเล้งของเราเมื่อกี้ mampus ต่อหน้าดันดูเลยนะ เล่นใหญ่มากต่อหน้าดันดู mampus ค่ะ ให้โดะค่ะ ไปกันต่อ บอกแล้วถ้าใครตะกอเราให้ ไปอ่าฮะเสียเสียเสียบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์บ๊ายบาย.